นครับโอ้ยแล้วมาจริงว่ะ ของดีจัด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใด อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งควรได้รับคำแนะนำนะครับ
กราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับแอดบีนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Tiki Paradise นะครับจากค่าย Arc B Slot นะครับผม วันนี้เราเอาทุนมา ห้าร้อย เค นะครับผม ไปเจอเกมนี้มานะครับผม ก็เลยอยากลองนะครับแต่ก็รู้สึกว่าซูเปอร์ก็จะแพง เอาเรื่องนะครับผมแต่มาดูกันครับ ว่า จะดีสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับผม ไปก่อนครับไม้แรกครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากใครอดใจไม่ไหวจริงๆก็ ใต้คอมเมนต์เลยครับผม ไปครับสิบสี่หมุนครับ คูณเจ็ดนะครับผม รู้สึกว่าเกมนี้มันจะคูณทบไปเรื่อยๆนะครับ คูณไปเรื่อย อ่ะเห็นป่ะ เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับถ้ามันไหลนะครับผมโอ้โห สวยดิ อุ้ย หมายแรกก็เต็มแผ่นครับโอ้ยแล้วมาจริงว่ะ ของดีจัด สมคำล่ำลือครับ แค่สองหมุนแรกครับ กำไรเสียบรออะไร Tiki Paradise เอาเรื่องว่ะ สวยเพื่อน ไหลไปก่อน เออ แล้วมีตัวไหลต่อหรือเปล่ายังมีอยู่ครับ ยี่สิบแปดแล้วครับโอ้โห แล้วก็เบรกครับผม เก้าหมุนครับ อย่าเพิ่งหยุดเพื่อน ถ้ามาก็มาให้สุด โอเคสวยไหลไปก่อน โอเค โอเคมีสับปะรดครับ เออ โอ้ ไว้เจ็ดหมุนครับ เออแล้วมีหน้ากากฟ้ามาครับ ไหลก่อนเพื่อน เออแล้วมีวายลงมาเชื่อมสวยครับไหลแน่นอนครับ ส้มได้ปะช่องแรก มีสับปะรดนะครับผม ขอส้มขอส้ม ส้มกับหน้ากากเต็มแผ่นครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เฮีย คูณห้าสิบหกครับ ยังไหลอยู่ครับ โอ้โห เค ของดีจัดครับไม้แรกไม้เดียว จบเจ้าไม่เล่าหรือครับผม ยังไหลอยู่ครับยังไหลอยู่ แล้วก็ยังไหลอยู่ครับ คูณยี่สิบแปดครับ ยังไหลอยู่ครับสับปะรดได้ไหมช่องแรก โอ้โหสับปะรดลงนะ เอาเรื่องอย่าบอกเลย สองหมุนท้ายครับ โอเคสวย เออยังไหลอยู่ส้มได้ปะช่องแรก หมุนท้ายครับ ยังไหลอยู่ครับ แล้วก็จบครับผม สิบสี่หมุนคูณเจ็ด ไม้เดียวครับ ห้าร้อยเค โคตรตึง โอ้โห ปัดเศษครับ รออะไรอ่ะ แถมครับแถมครับ เราทุนมาห้าร้อยนะ เราได้ เก้าร้อยเค ครับตอนนี้ ปัดเศษครับ จบเจ้าครับผม มาดูครับ เก้าหมุนครับ คูณแปดนะครับเริ่มที่คูณแปดนะ โหดีนะอุ้ยสวย ดีนะเราเราหมดเราไม่ได้ซื้อไม้แพงนะไม้นี้ดูทรงแล้ว เจ๊งแน่นอนครับไม้นี้ โหแต่มันหมุนน้อยไปนิดนึงอ่ะเออยังไหลอยู่ เออ โหนึกว่าไหลนั่นน่ะ เจ๊งครับไม้นี้เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม แถมครับแถมแถม ไม้ท้ายครับ พอแล้ว กำไรสัก สามร้อยเค ก็พอครับ ไม้ท้ายจริงๆครับไม้ท้ายจริงแล้ว รู้สึกว่ามันน่าจะจ่ายไม้แรกนะครับหรือเปล่ามาดูนะครับไม้นี้ แต่บอกเลยว่าของจริงโคตรบึ้ม Tiki Paradise ครับผม จากค่ายอาร์คมีสล็อตนะครับผมโอเคสวยไหลไปก่อนเพื่อน โอ้โห โอเค คูณสิบหกครับ ไหลไปไหลไป สวยแล้วมีมะเขือเทศต่อนะ สวยคูณสามสองครับ เออสวยเพื่อน ไหลอีกไหลอีก ไหลก่อนไหลก่อน โอเคสวย ไม่ขาดทุนแล้วครับไม่ขาดทุนแล้วครับ ไม่ขาดทุนครับผมบอกเลย จบเจ้าครับ ไม่ขาดทุนครับไม้นี้ ของดีจัดนะครับผมอีกสิบหมุนครับมา โอ้โหเพื่อน หกหมุนครับ เออไหลก่อนไหลก่อน โอ้โหไม่ไหลว่ะ โอเคสวยครับ ไหลปะ โอ้ไม่ไหลครับสี่หมุนท้ายครับ โอเคสวย กำไรนิดหน่อยครับ ไม้นี้ ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมผมบอกเลยว่าผมไม่อยู่ครับ บิดคมๆครับรออะไรครับ มันให้มาแล้วครับ มา ห้าร้อยเค นะครับ กำไร สี่ร้อยเค ครับจบครับและเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ